ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
หมดลม หมดลม
จริงๆยิ้มมีความสุขหน่อย เคลิ้มเคลิ้มไป เขาหน้าไปทางนู้นค่อยคิดปึ๊บพี่โอ มองมองทางนู้นเคลิ้มหน่อยนึกถึงตอนเด็กๆนึกถึงบึงบัวตอนเด็กๆ วีโอ นี่มันทำนองเพลงที่เราชอบรำด้วยกันตอนเด็กๆนี่นา พี่ลักษณวงศ์ยังไม่ลืมมันอีกเหรอ
เรารอคำนี้มานานแล้วไงรอคำนี้มานานแล้ว
ตายแล้ว
มันจีบติดสักที
ไปเลยไปเลยหอมหอมได้ป่ะ
ฮะ
หอมได้
จุ๊บเลย
หอมหอมจุ๊บ
แก้มแก้มไง
ปึ๊บแก้มเลยดีใจ
คนรักแล้วก็จุ๊บเลย
คนรัก
จุ๊บสดิ้งก่อน
ไม่หนูทำได้
สดิ้งก่อน
สามคอยดูสามคอยดู
บอกคนรัก
ใช่พระเจ้าค่ะ เมาคือคนรักของหม่อมฉัน ฮะ คนรัก
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออไม่ดีแล้วเออตกใจเลย
ตาโตเลยโดนหอม จริง
เจ้าชักจะลามปามเราเกินไปแล้วนะ เห็นเราใจดีด้วยหน่อย คิดว่าจะพูดอะไรก็พูดได้งั้นเหรอ เจ้าไม่ได้เป็นเรานะ เจ้าไม่รู้จักเจ้าเจ้า
อย่าทำตัวรู้ดีไปหน่อย
เจ้าไม่เป็นเรา
ถ้าเจ้าไม่ใช่เรา ถ้าเจ้าไม่ใช่เราก็อย่ามาทำตัวรู้ดีไปหน่อยเลย
ทำตัวรู้ดีไปหน่อย พามเกสร เจ้าชักจะลามปามเราเกินไปใหญ่แล้วนะ เห็นเราใจเย็น
ใจดี
เห็นเราใจดีหน่อย คิดว่าจะพูดอะไรก็พูดได้งั้นเหรอ
ทำไมมันไม่ไรอ่ะ
มันไม่พอ
อะไรวะ พอดิมานี่มา
พอมาพี่เลียปากพี่เลียคอนอน
พี่น้อยไปดิพี่น้อยไปดิ
เขาครอบครัวหน่อยครอบครัว
เอ้ยนี่นี่นี่
ไม่ทัน
เออข้างหลังเยอะ วันเดือนปี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผ่านใจ ปั๊บปั๊บตีมือหน่อยเอ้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 ยไอ้มือนี่มันตีนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วก็ตูดก้น
เฮ้ย
ก่อนก่อนนี่ก่อนก่อนก่อนนะก่อนก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่างนี้ดิเย้เย้เย้
อ๋อเฮ้ย
เย้เย้เย้แล้วแล้วก็ฝั่งนี้อีกทีเย้เย้เย้ แล้วก็ไปทีเอา
ก่อนอีกทีนะ
นี่นี่เอาหัวเอาหัวชนกันหัวชนกัน เอาได้ลอง
ไปไกลถึงนู่นเลยนะสิ นี่น่าล่ะ
โอ้ย
เจ็บเสาไอ้เสานั่นมันคงมาจากเมืองพาราณสีละสิ
โอ้ยเจ็บแล้วจ้ะแม่โอ้ยโอ้ย
ข้าจะลืมนะ
แม่ตัวพอพอเถอะแม่
ตัวเอง
พอพอ
กันเองนะ
นี่เราได้ยินนะเขาวางอะไรอ่ะ
นี่เราได้ยินนะเขาวางอะไรอ่ะชื่อจุ้ยใช่ไหม
จุนจุน
ชื่อจุนจุนเหรอคะนอนหนู
ชื่อจุ้ย
ชื่อจุนใช่ไหมดูแลพระรถเข้าวังอะไร เจ้าพูดจริงหรือเปล่า
เรื่องแค่นี้เรื่องจิ๊บจิ๊บ เรียกพี่จุนสิจ๊ะ
เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ แล้วก็เออ mini heart ไปด้วย
จิ๊บจิ๊บ
แล้วยื่นไว้ดิยื่นให้เขาดิ mini heart อ่ะ
จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ โอ้ยนี่มึงเข้าใจไหมเนี่ย mini heart นี่เคยทำไหมเนี่ยเออ
โอ้นายเจ้าชู้หน่อย
จิ๊บจิ๊บ
ยื่นนิ้วชี้หน่อยยื่นนิ้วชี้หน่อย ยื่นนิ้วชี้หน่อย นิ้วชี้ไหนแหละ
ไอ้นี่ทำ mini heart ไม่เป็นเว้ย
นี่เขาเรียกกัน mini heart เหรอ
เออ
ไม่รู้จัก เออ
เออเอาทำดิ
รู้วันนี้เข็มเข็มตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งรู้วันนี้เนี่ย
เรื่องแค่นี้
จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
แล้วก็ปึ๊บแล้วก็แล้วก็บิด ให้เขาเห็นหน่อย
เหรอ
ขึ้นมาหน่อยดิเออ
นิ้วสั้น
อืมสั้นเหมือนกันต่อมันก็บ้า
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะเสียจุ้ยจุนจุน
จุนจุนจ้าน จุนจ้าน
จุนค่ะ
จุ้ย
จุ้ย จุน
เออเรียกพี่จุนสิจ้า
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะเสียจุน
พี่จุนเขาบอก
จุนค่ะ
พี่จุนจ้าน
จุนจานมาก
เออ
ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเจอเอง ไอ้จ้อยไม่เจอตั้งนานไม่คิดว่าจะมาถึงที่นี่ ข้าจำเองได้
จำได้
จำได้
ไอ้เหี้ย
จำได้
ข้าจำได้
เออโอ้โหทักกันขนาดนี้ข้าจำเองได้
แล้วนั่นลูกกับเมียเองเหรอ เออ นี่นางแมน ลูกเอ้ยไม่ใช่
แม่ ลูกจ๋าพ่อว่าไง
เขินอะไร
เขินอะไร
สะดุ้งเลย
สะดุ้งนะเขินอะไร สะดุ้ง
ต้องสะดุ้งเลยเพราะเขาเขาเคยสั่งถ้ามัน
สะดุ้งไหมสะดุ้งไหม
สะดุ้งดิ
เขินอะไร
สะดุ้งกลัวนะ
พระธิดา
เพราะเขาสั่งเขาสั่งห้าม
กลัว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 
ห้ามใกล้พวกนั้น
พระธิดาสั่งอย่าให้เข้ามาอย่าเข้ามาใกล้เอ่อ
พวกเราไม่ได้มาถวายการรับใช้พระโอรสเพคะพระธิดา พวกเราแค่ทำตามกระแสรับสั่งที่ให้มาตรวจตราพราหมณ์ ทำเกสรเฉย
นำนางพวกนี้ไปเคี่ยนให้เป็นตัวอย่าง จะได้ไม่มีใครมากล้ายุ่งกับเจ้าพี่ของเราอีก
เพคะพระธิดาบัวตูมบัวบานช่วยกัน
ๆอย่าอย่านะเพคะผมใช้ขอประทาน
มานี่เลยไปลาก
อย่านะเพคะ
เราเคยสั่งว่ายังไง มองกันหน่อยปุ๊บปั๊บเออ คือคือเออห้ามห้ามห้ามถวาย
การรับใช้พระโอรสลักษณวงศ์เพคะ
แล้วที่เห็นนี่มันคืออะไร
มันคืออะไร
พวกเราไม่ได้มาถวายการรับใช้พระโอรสเพคะพระธิดา พวกเราก็แค่ทำตามกระแสรับสั่งที่ให้ตรวจตราพราหมณ์เกสรเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกว่านั้นเลยเพคะ
ไม่มีใครมากล้ายุ่งกับพี่ของเราอีก
เออไม่ไม่ได้เลยครับ
บัวตูมบัวบาน
มาบัวตูมบัวบานมาช่วยกัน
อย่าไปครับไม่ได้บอกบอกบอกฉันห้ามทารไปได้ไหมครับ
พระธิดาพระธิดาพระธิดา
อย่า